มันจะสูญสิ้นไปในยุคนี้หรือไง
แม่ขอ
ลูกพระเจ้าตาก
ได้ไหม
ออกมาเถอะครับ
ห้ามกด
ถ้าได้ยินไลฟ์สดอันนี้
เรียนนะคะ
ผมต้องการกำลังคนครับผมไม่ต้องการกำลังใจ ผมมีเยอะแล้วครับกำลังใจ ออกมาเถอะครับถ้าได้ยินเสียงนี้
ก็จะมีสติ๊กเกอร์
ถ้าวันนี้พวกท่านยังนิ่งดูดายไม่ได้สนใจอาชีพของท่าน มีโอกาสสูญสิ้นแน่นอนครับ เราเป็นลูกพระเจ้าตากถ้าไม่สู้วันนี้เราจะไปสู้วันไหน ต้องสู้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ให้อาชีพนี้ไว้ซึ่งคงไว้ ให้กับลูกหลานคนไทย เราสงวนไว้ซึ่งคนไทยมิให้ต่างชาติมาใช้อาชีพนี้ เราเป็นคนไทยเราต้องรักษาอาชีพนี้ไว้ ก่อนที่อะไรมันจะสาย อย่าปล่อยให้ต่างชาติต่างแผ่นดิน นำแอปพลิเคชันต่างๆนำเข้ามาเพื่อเผยแพร่ นำเข้ามาเพื่อที่จะมาแย่งรายได้อาชีพของพวกเรา ถ้าเราไม่สู้วันนี้แล้ว อาชีพของพวกเราจะคงอยู่อีกหรือเปล่า ออกมาเถอะครับขอวันเดียว เอาให้รู้เรื่องกันไปเลย รถ แกร็บป้ายดำ นำรถเข้ามาแทรกแซงวิ่งในองค์กรรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ของเราเป็นเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมารายได้ของพวกเราลดน้อยถอยลง เราเคยได้ตามเม็ดเต็มหน่วยแต่ณปัจจุบันรายได้ของเราไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัวด้วยซ้ำแต่ถ้าแกร็บป้ายดำจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเมื่อไหร่แล้วเราจะเหลืออะไร ถ้าไม่คิดสู้เราก็ต้องอยู่อย่างทาสลูกพระเจ้าตากออกมาเถิด ออกมาร่วมด้วยช่วยกันขอเวลาแค่วันเดียว มาปกป้องอาชีพของพวกเรา องค์กรรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ ที่คู่กับเมืองไทยมานานแสนนานจะมาหมดในยุคของเราหรือไง แล้วพวกท่านจะไม่ออกมาปกป้องอาชีพของพวกท่านกันหรือไง ลูกหลาน เหลนหลวงจะคงอยู่ก็ต้องมีอาชีพ ขอให้ทุกท่าน ออกมาช่วยกันในวันนี้ ก่อนที่อะไรมันจะสายมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆพวกท่านคิดว่าแบ่งกันกินมันไม่ใช่อย่างที่พวกท่านคิด การที่แบ่งกันกิน คุณทำไมไม่ทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของสังคมกฎหมาย แต่สิ่งที่คุณทำอยู่มันผิดกฎหมายแต่คุณจะทำให้มันถูกกฎหมาย เปรียบเทียบง่ายๆ เมื่อผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พอใจเขาปฏิบัติหน้าที่ ผมเดินไปขอชุดเขามาใส่ยืมปืนเขามาพกผมบอกให้เขาไปพักผ่อนเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าหน้าที่แทนมันถูกหรือผิด ขอร้องเถอะครับ อย่าทำสิ่งที่มันผิดกฎหมายนำมาให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถือว่าช่วยกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2563 ก่อนหน้านี้เป็นเวลา 10 กว่า ทางเพจ เฟซบุ๊ก การสื่อสารต่างๆ เพื่อที่ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบ ให้ทุกคนออกมาปกป้องอาชีพของตัวเอง แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วครับ ถ้าท่านยังนิ่งดูดายไม่ได้สนใจอะไรกันเลย ไม่มาปกป้องอาชีพของท่าน แล้วท่านจะเหลืออะไรคงไว้ อาชีพ ไม่สู้ก็อยู่อย่างนั้นว่างั้น ลุกพระเจ้า ออกมาเถอะครับ ออกมาปกป้องอาชีพของเรา เราสร้างแผ่นดินนี้ขึ้นมาด้วยกัน เราเป็นลูกหลาน เราต่างสร้างบ้านสร้างเมืองให้กับพวกเรา อาชีพรถรับจ้างสาธารณะของเรา